สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 244 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่พี่ครับวันนี้นะครับผมก็จะนำเป็นพระรูปหล่อนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่เคยได้เอามาลงในช่องมาเอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันเลยนะครับก็แล้วก็มีอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตา เก่าๆนะครับเป็นพระปิดตาเก่าๆมีลงรักนะครับมีปิดทองนะครับไม่ใช่ลงรักมีปิดทองนะพี่นะ เขาบอกว่าเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆนะ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากพี่ๆ FC นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับถ้าพี่ๆสนใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจครับสามารถโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099-634-1275 099-634-1275 ส่วน ID Line ครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับผม มาเดี๋ยวมาชมกันองค์แรกเลยนะครับพี่ๆนะ องค์แรกนะครับเป็น นี่เลยนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ขี้ตาสีชายนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสีชายนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานนะครับ นี่ครับพี่ๆเห็นไหมครับ ใบหน้านะครับมีเม็ดขี้ตานะครับจมูก ยังติดยังโด่งอยู่นะพี่นะ องค์นี้นะครับวันณะนะครับวันณะเหลืองอมเขียวนะพี่วันณะเหลืองอมเขียวนะครับ เนี่ยครับพี่ๆจะเห็นนะครับนี่ตรง ในส่วนที่ถูกสัมผัสนะพี่เห็นไหม ในส่วนที่ถูกสัมผัสเนี่ยเขาก็จะออก เนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่นะใบหูเห็นไหมติดชัดเจนนะครับสองข้างนะครับ นี่เส้นริ้วจีวรนะครับเส้นฝั่งนี้ก็ยังติดนะ ยังเห็นชัดอยู่นะครับยังพอเห็นนะครับ เนี่ยพระนะครับเนี่ยเห็นไหมมีเป็นรูๆตกทรายตกทรายเลยพี่ นี่คือบ่งบอกถึงว่าเป็นพระที่อะไรนะเขาเรียกเป็นพระที่ เป็นพระหล่อโบราณนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับพี่เนี่ยเห็นไหมริ้วจีวรยังพอเห็นชัดนะครับ เห็นไหมยังพอเห็น แล้วตามซอกนะพี่นะเป็นภาพตะกันสี น้ำตาลนะครับสีเขาเรียกอะไรนะคราบสาสีแดงนะครับ คราบสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะพี่นะเป็นคราบสาแดงอมน้ำตาลอมดำเนี่ยจะเห็นเลยพี่เห็นไหม เนี่ยคราบตะกันสีดำก็มีนะพี่นะตามซอกๆนะครับ เนี่ยคราบตะกันสีดำก็มีนะครับ แล้วก็เป็นคราบสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับด้านข้างนะครับพี่มีร่องรอยตะเข็บข้างเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม มีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับนี่เห็นไหม นี่นี่นี่เลยนะครับ นี่คอซอกคอตรงนี้เนี่ยเห็นคราบตะกันพี่ๆดูคราบตะกันเลยครับ เห็นไหม โหองค์นี้นี่ถ้าพี่ฟังราคาแล้ว พี่จะ ถูกใจเลยนะครับนี่เห็นไหมใต้ฐานนะครับเห็นไหม ใต้ฐานเป็นก้นมะระนะพี่นะเป็นเนื้อเดือดเดือดเดือดแต่เขาเรียกก้นมะระนะพี่ องค์นี้นะพี่ๆนะผมเปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับเปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับพี่ๆนะ สนใจนะครับก็สามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line ครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 นะครับ TTN 987 นะพี่ๆเห็นไหม นี่ดูนะครับส่อง ให้ดูเลยนะพี่นะส่องให้ดูเลยนะครับนี่เห็นไหม แจ่มๆเลยนะพี่นะส่องให้ดูแจ่มๆเลยนะพี่ นี่ นะครับดูด้านข้างเห็นไหม เห็นสนิมสาไหมครับเห็นสนิมสา ไฟมัน จ้าไปนะพี่นะเดี๋ยวผมดู ขยับไฟแป๊บหนึ่งนะครับไฟมันจ้าไปพี่ เนี่ยครับเห็นไหม นี่ดูตามซอกนะพี่สาแดงนะครับอมน้ำตาลอมดำนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยคราบตะกันสีดำตะเข็บข้างนะครับ เห็นไหมพี่ด้านหลังนะครับนี่ คราบสาแดงๆอมน้ำตาลอมดำนะพี่นะนี่คือเป็นสนิมเป็นสาแดงของเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับพี่ นี่คือ ทองเหลืองเขาจะเป็นสนิมแบบนี้นะพี่นะ แล้วดูใต้ฐานนะครับพี่เห็นไหม ใต้ฐานหน่อยครับก้นมะระเลยไหมเห็นไหม เนี่ยก้นมะระเลยนะครับก้นมะระเลยนะครับพี่ๆนะแล้วดูหน้าตาพี่เนี่ย พิมพ์เนี้ยผม ไม่ได้เอามาให้พี่ๆ FC ได้ชมกันเลยนะครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์สี่ชัยอีกพิมพ์หนึ่งนะพี่นะ นะครับ ผมก็เพิ่งจะได้มานะครับเพิ่งจะได้มาแล้วก็เอามาให้พี่ๆ FC ได้รับชมได้มาวันสองวันแล้วนะครับ ได้มาวันสองวันละแต่ วันนี้มีเวลาว่างนะครับมีเวลาก็ เอามาแบ่งปันกันนะครับเผื่อพี่ๆ FC นะครับท่านใดชอบนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สีชายนะครับเป็นพิมพ์สีชายพิมพ์ขี้ตาสีชายนะครับเปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับ แบ่งปัน 8,500 บาท องค์ที่2ครับองค์ต่อไปพี่ๆ นี่เลยนะครับพี่ๆนะเป็นปิดตานะพี่ เป็นปิดตานะครับเจ้าของเดิมบอกว่าเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมหลังแบบด้วยนะพี่นะเป็นหลังแบบด้วยนะ เห็นไหมมีปิดทองเก่าๆนะครับ มีลงรักบางๆนะครับแล้วก็ปิดทองนะพี่นะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับ ท่านใดดูเป็นนะครับ ดูเป็นดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็ทักมานะครับ ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line ครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับ ปิดตานะครับ ปิดตานะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะ เจ้าของเดิมบอกว่าปิดตาหลวงพ่อแก้ว ใครดูเป็นใครดูได้นะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ องค์นี้ผมแบ่งปันที่ 5,000 บาทแล้วกันพี่ ผมแบ่งปันที่ 5,000 บาทแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นสายนี้นะพี่นะ ผมไม่ได้เล่นพระสายนี้นะครับ ผมก็ เอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับ นะครับ เห็นไหมครับพี่ๆดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็ทักมานะครับ พี่ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็ทักมานะครับ ผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ